ไปไป ไหลไหล
ไม่ได้แล้ว
นาทีแล้วก็เป็น set piece set play shadow เฮ้ยยิงประตูก่อน นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว
ดูด้วยอย่าให้บอลออกเลย ตอบ ใครไม่มีบอล who don't have the ball ทำจ้า เลยเลย จุ๊บ เล่
บอลมากองไว้นี่มา
บอล
บอลให้บอลบอล
Yellow marker yellow marker แล้วก็เลยทุบปุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเร็วเร็วปั๊บปั๊บอะไรมาเร็วปั๊บ come on come on จักจักเร็วเร็วเร็วปั๊บปั๊บเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเด็กเอาเร็วปั๊บปั๊บปั๊บเร็ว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 กูดกูดเร็วมาเลยมาเลยมาเลยปั๊บเร็ว ปั๊บปั๊บเร็วปั๊บปั๊บปั๊บเร็วเร็วเร็ว กูดกูดเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วใส่เท้าเร็วใส่เท้าเร็วฮึบฮึบเร็ว มาเร็ว เร็วเร็ว มาครับ มาเร็วครับออกออกออกเร็วเร็วไปไปเร็ว ไป ไป ไปเร็ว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  เร็วเร็วเลย ไปไป มาเลยมาเลยไหลมาเลยฮึบฮึบมาเลยปั๊บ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 มามามาฮึบ เดินกลับเดินกลับเดินกลับฝั่งเดิมได้ไม่เป็นไรฮึบมาเข้ามาเข้ามาตรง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 ไปตรงตรงไปตรงไปตรงตรง
ไม่ต้องไปยืนรอเขา
นั่นแหละออกไปอย่างนั้นแหละไม่เป็นไร ได้ให้ได้น้องให้ได้ให้ได้ เฮ้ยโก้ สอง มาโก้ ไอ้จุ๊บเร็วเข้าไปด้วยจุ๊บ
ไป
Adolf, translate.
ที่เป็นงานด่วนเป็น ธุระด่วนเรื่องครอบครัวนะครับก็
แถว โปลิศเทโร
พี่มีโทรศัพท์ยังมีโทรศัพท์